นะครับ ก็วันนี้ก็มาต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปที่แล้วครูได้พูดถึง ระบบย่อยอาหารของ ตั้งแต่ปากจนถึงกระเพาะอาหารถูกไหม แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ตั้งแต่ ลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็กจนถึง ทวารหนักนะครับ โอเคเนาะ มาเริ่มอันแรกเลยนะครับ ก็คือลำไส้เล็กลำไส้เล็กนะครับ ก็คือลำไส้เล็กก็คือต่อมาจากกระเพาะอาหารนะครับ เห็นไหมว่ามันต่อมาจากกระเพาะอาหาร สุดท้ายก็ไปต่อที่ลำไส้เล็กแล้วก็หยึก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 อย่างนี้ นี่ก็คือลำไส้เล็กนะครับ ซึ่งลำไส้เล็กนะครับ ก็จะมีพบว่าลำไส้เล็กเนี่ยมันจะมี การย่อยอาหารแล้วก็ดูดซึมอาหารมากที่สุด คือในบรรดาทั้งหมดเนี่ยลำไส้เล็กทำหน้าที่หนักที่สุดเลย นะครับ มีการย่อยแล้วก็มีการดูดซึมอาหารมากที่สุด นะครับ ซึ่งนะครับ ลำไส้เล็กนะครับ มันจะแบ่งได้3ส่วน นะใช่ไหม ที่ครูเคยสอนไปแล้วนะครับลำไส้เล็กก็จะแบ่งเป็น3ส่วน นะครับ3ส่วนนะครับ1ก็คืออะไร1ก็คือดูโอดินัมนะครับ2เจจูนัม เขียนผิด3ไอเลียมนะครับ ตัว I ตัว L ตัว E ไอเลียมก็แบ่งไปตามสีเลยนะครับ ก็คือสีที่1ก็คือสีฟ้า ก็คืออะไรดูโอดินัม อันที่2ก็คือสีแดงตรงนี้ ก้อนตรงนี้จริงๆมันต่อกันเนาะก็คือเจจูนัมและสุดท้ายก็คือ สีตรงนี้ก็คือไอเลียมนะครับ ซึ่งไอดูโอดินัมอันเนี้ยไอตัวแรกเนี่ย ไอตัวแรกตรงนี้เนี่ย มีการย่อยอาหาร มากที่สุดนะครับ ส่วน อันที่2ตรงนี้ มีการดูดซึม มีการดูดซึม อาหาร มากที่สุด ส่วนไอเลียมเนี่ยก็มีการย่อยนิดหน่อย มีการดูดซึมนิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ แต่จำไว้ว่าสิ่งที่ควรจำก็คือ ลำไส้เล็ก จะมีการดูดซึม เฉพาะพวก สารอาหาร ลำไส้เล็กดูดซึมสารอาหาร แล้วก็มีการย่อยด้วยนะ อย่าลืมว่ามีการย่อย แต่ว่าอันนี้พูดถึงการดูดซึมเท่านั้นนะครับ ดูดซึมสารอาหารที่เราย่อย เช่นพวกคาร์โบไฮเดรต สุดท้ายมันก็ย่อยได้น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว โปรตีนย่อยได้กรดอะมิโน มันก็มีการดูดซึมที่ลำไส้เล็กตรงนี้แหละ นะครับ มาดูว่ามันมีการย่อยแล้วก็มันมีการดูดซึมยังไงมาดูนี่ลำไส้เล็กนะครับ ลำไส้เล็กขยายออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ลำไส้เล็กมันจะมีการจัดเรียงภายในเป็นทบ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 แบบเนี้ยอะไรนะเขาเป็นขดขดออกขดออกขดเข้าขดออกขดเข้าขดออกเพื่ออะไร เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึมอาหารนะครับ โอเคนะ ซึ่งมันขดอยู่อย่างเงี้ย มันขดอย่างนี้แหละ ทีนี้นะครับ มาดูว่าที่มันขดตรงเนี้ยดูรูปนี้ดีกว่า อันนี้ดูรูปนี้นะครับ ก็คือรูปนี้มันมีการพับทบพับทบไปมันมีการพับทบพับทบอย่างนี้ใช่ไหม เราจะเรียกว่าการพับทบแบบนี้ว่า circular FOLD circular fold นะครับ ซึ่งในแต่ละ circular fold เนี่ยเห็นไหมว่ามันมีการ1อัน1อัน1 1 1อันเนี้ยเขาก็ขยายมาต่อนะครับ เขาก็ขยายมาต่อเขาก็ขยายมาต่อนะครับนี่คือ1พับทบตรงนั้นอ่ะ มันก็จะมีลักษณะคล้ายนิ้วมือตรงนี้ที่ยื่นออกมานะครับ เราจะเรียกว่า1อันตรงนี้เนี่ย เราจะเรียกว่าวิลไลนะครับ ซึ่งถ้าเอกพจน์เราจะเรียกว่าวิลไลนะครับ ไม่ใช่เอกพจน์นี่คือพหุพจน์นะครับพหุพจน์ก็คือหมายถึงว่าหลายหลายวิลลัสเขาจะเรียกว่าเอกพจน์นะครับทีนี้ในแต่ละวิลไลตรงนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งต่อว่ามันมีเห็นไหมว่าตรงนี้ในแต่ละแท่งเนี่ยในแต่ละ1นิ้วเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งเป็นแบบนี้ ลักษณะเซลล์ของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มันเหมือนหวีเหมือนแปรง เราจะเรียกว่า microvillus นะครับ อันนี้คือ villus แล้วก็แบ่งเป็น villi microvilli นะครับอันนี้คือ villi อย่างเดียว อันนี้เพิ่มคำว่าไมโครเข้าไปด้านหน้านะครับตรงนี้มีความสำคัญอย่างไร ตรงนี้มันเป็นเซลล์ เรียกภาษาไทยว่าเซลล์บุผิวผนังลำไส้เล็กนะครับ มันมีการผลิตเอนไซม์ออกมานะครับ เอนไซม์ตัวแรกก็คือไดแซคคาเรสนะครับ ไดแซคคาเรส คำว่าไดก็หมายถึงน้ำตาลโมเลกุลคู่ แซคคาเรสก็คือน้ำตาลนะครับ ไดก็คือคู่ เอนไซม์ตัวนี้จะประกอบไปด้วยมอลเทส ซูเครสนะครับ แล้วก็แลคเทส โอเคนะ ซึ่งมอลเทสก็จะย่อยน้ำตาลมอลโทส ซูเครสก็จะย่อยซูโครส แลคเทสก็จะย่อยแลคโทสนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลที่ย่อย คำว่าทั้งหมดนี้ก็จะย่อยคาร์โบไฮเดรต โอเคไหม นอกจากจะมีไดแซคคาเรสแล้วเนี่ย มันก็ยังมีไอเอนไซม์ต่างๆอื่นๆนะครับ เช่น enterokinase dipeptidase aminopeptidase lipase แล้วก็ nuclease ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือต้องจำว่า enterokinase สร้างที่ลำไส้เล็ก dipeptidase สร้างที่ลำไส้เล็ก aminopeptidase สร้างที่ลำไส้เล็ก lipase สร้างที่ลำไส้เล็ก nuclease สร้างที่ลำไส้เล็กนะครับ เดี๋ยวครูเขียนสรุปให้ว่า มันมีการสร้างอะไรยังไงที่ตรงไหนบ้างนะครับ ที่ลำไส้เล็ก เอนไซม์ที่สร้างก็คือไดแซคคาเรส อันนี้คือเอนไซม์ย่อยแป้งนะครับ อันที่2 enterokinase 3 dipeptidase aminopeptidase นะครับ แล้วก็ lipase nuclease นะครับ นี่คือข้อควรจำนะครับ ไปจำซะ ทีนี้นะครับ ที่ลำไส้เล็กเนี่ย มันจะมี อวัยวะที่จะต้องช่วยในการย่อย เนื่องจากว่าลำไส้เล็กมีการย่อยอาหารมากที่สุดใช่ไหม มันก็เลยจะต้องมีอวัยวะช่วยในการย่อยอาหารนะครับ โอเคเนาะ อวัยวะช่วยในการย่อยอาหารตัวแรกก็คือตับนะครับ ขอโทษนะครับ อันแรกคือตับ อันที่สองคือตับอ่อนนะครับ มาดู ตับมีความสำคัญอย่างไร ตั้งนานไม่จามพออัดคลิปจามเฉย นะครับ ตับนะครับ ตับมีความสำคัญอย่างไร ตับทำหน้าที่อะไรนะ ตับจะทำหน้าที่ในการ สร้าง น้ำดีไปเก็บที่ไหน สร้างน้ำดีที่ตับ ก็ไปเก็บที่ ถุงน้ำดี โอเคนะ ซึ่งในน้ำดีประกอบไปด้วยอะไรบ้างในน้ำดีคำว่าน้ำดีเนี่ย ก็ ประกอบไปด้วยที่หลักๆก็คือประกอบไปด้วย ในน้ำดีนะครับประกอบไปด้วย เกลือน้ำดีนะครับนี่คือ องค์ประกอบที่มีความสำคัญในระบบย่อยอาหารนะครับซึ่งน้ำดีจะทำให้ ไขมันที่มันเป็นก้อนตรงนี้เนี่ยแตกตัวให้กลายเป็นจุดไขมันเล็กๆแบบนี้ นี่คือ หน้าที่ของ ไอ้น้ำดีตรงนี้นะครับทำให้ไขมันจากที่เป็นก้อนใหญ่ๆให้มันเป็นหยดไขมันเล็กๆเราจะเรียกว่า emulsion นะครับหยดไขมันเล็กๆตรงนี้ นะครับจากนั้นไอ้หยดไขมันตรงนี้เนี่ยก็จะถูกย่อยต่อโดยไลเปสตรงนี้แหละ สุดท้ายมันก็ได้น้ำตาลโมเลกุลที่ได้ไขมันเล็กๆนะครับแล้วก็ สามารถดูดซึมได้นะครับ ทีนี้กระบวนการที่มันจะทำงานมันทำงานอย่างไรนะครับก็คือ ในนี้ประกอบไปด้วยน้ำดีใช่ไหม น้ำในถุงน้ำดีเนี่ยจะขับน้ำออกไปเพื่อให้น้ำดีเนี่ย เข้มข้นขึ้น ถุงน้ำดีจะดูดซึมน้ำบางส่วนออกเพื่อให้น้ำดีมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นแล้วก็หลักการทำงานของมันยังไงเมื่ออาหารสมมตินี่อาหารเนาะอาหารจากกระเพาะอาหาร ไปที่ลำไส้เล็กส่วนต้นหรือว่าดูโอดีนัมนะครับมันจะกระตุ้นให้น้ำถุงน้ำดี ปล่อยน้ำดีออกมา แล้วก็ ส่งไปที่ลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับนี่คือหลักการทำงานดังนั้นตัวที่จะมาควบคุมก็คืออาหารที่มาจากกระเพาะเมื่อไหร่ที่อาหารมาจากกระเพาะ ไปสู่ลำไส้เล็กส่วนต้นถุงน้ำดีจะบีบน้ำดีออกมาที่ลำไส้เล็กส่วนต้นเพื่ออะไรเพื่อที่จะไปย่อยไขมัน โอเคเนาะ ทีนี้ เมื่อกี้บอกว่าว่าช่วยในการย่อยอาหารก็คือตับใช่ไหม อันนี้พูดถึงแล้วตับก็คือจะช่วยในการสร้างน้ำดีแล้วเก็บที่ถุงน้ำดีแล้วก็ไปย่อยไขมันใช่ไหมอันที่สองก็คือ ตับอ่อนนะครับตับอ่อนเดี๋ยวค่อยไปต่อใน EP ต่อไป